Oh my god holy shit สาวๆจากบ้านซิลิธีรินนี่สวยจริงๆเลยนะ <laughs> วู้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 สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกับช่อง Zaneseiya Channel วันนี้เป็นวันที่เราจะไปแข่งเต้นกันนะทุกคน งานเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไอ้สู้เพื่อบ้านของเราเนี่ย มันการแข่งเต้นเนี่ยมันจะเป็นแข่งเต้นแบบไหนนะ แล้วยังไงเชิญ เดี๋ยวลองเชิญคุณพีมาหน่อยสิมาไหม เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เราเคยชวนไป เอ้ยมาด้วย ไปอย่าให้เสียเวลาจับคู่เลยดีกว่า กลัวไม่มีคู่เลยชวนคนแรกเลย <laughs> โอ้ มา เราจะมากันแบบไหนอุ้ย cutscene เท่นะเนี่ย อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะ อุ้ยเอาวะโอ้ไม่อยากข้ามเลยอ่ะ ตื่นตาตื่นใจกับ cutscene มาก ว้าวโอ้ โอ้ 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 สุ่มเหรอ สุ่มเพลงเหรอ โอเค ได้ ชาชาชา <coughs> 3ดาวเหรอ ไม่เคยเต้นด้วย โอ้ ว้าว ที่หนึ่ง เอาว่ะ ตอนนี้คะแนนเรานำ อ๋อ เต้นทีละเพลงเหรอเนี่ย เฮ้ยกลัวสุ่มเพลงนั้นน่ะ ไอเพลงฮอก้าอะไรนั่นน่ะ 5ดาวเงี้ยจะบ้าตาย โอ้ my god มาก นี่มีชื่อขึ้นด้วยนะ ใครบ้าง อุ้ย สุ่มเพลง สุ่มเพลง ได้เพลงอะไร อ๋อ เวล3หมดเลยเหรอ <coughs> แข่งเวล3หมดเลยเหรอเนี่ย ต่อต้องมีรอบ้านอื่นด้วย โอเค อ๋อ เวล3เหรอ ก็มันถือว่าดีนะ เหมือนแบบใครเต้นไม่เก่งก็สามารถมาเต้นได้ แบบทำคะแนนเรื่อยๆ ภายใน2ชั่วโมงนี้นะคะ ก็โอเคอยู่ค่ะ เฮ้ย ตอนนี้เราแข่งอยู่กับบ้านเรือนคอนะ เราจะต้องนำขึ้นไปให้ได้ เดี๋ยว ต้องนำขึ้นไป นำขึ้นไป นำแล้ว นำแล้ว นำแล้วครับ นำแล้วครับ <laughs> เฮ้ย โชว์คะแนนแบบเรียลไทม์ด้วย โคตรเท่เลย ดูแบบตื่นเต้นดีนะ ว่าเรากำลังได้ที่อะไรอยู่ตอนนี้ โอเค เหมือนบ้านเรเวนคอจะมิสไปรอบนึงมั้งเนี่ย คะแนนไม่ขึ้นมาเลย <laughs> เราก็อย่าเพิ่งตื่นเต้นมาก เดี๋ยวมิส <laughs> โอเค โอ้ย โอ้ย อะไร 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 ปุ๊บ ปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เย้ ที่หนึ่งอีกแล้วครับ ไปต่อเลยครับ <laughs> มาราธอน เพลงอะไร เพลงอะไร เฮ้ย เวล4ด้วย my god <laughs> จะเต้นได้ไหมวะ เพลงนี้แบบขอปล่อยจอยหน่อยได้ไหมเนี่ย แต่อย่างน้อยก็เวล4นะ จะรอดไหมวะ มา โอ้ My God เพลงนี้เราเต้นไม่ค่อยได้จริง โอ้ my god กริฟฟินดอร์นำไปแล้วนะ ที่หนึ่งโดดเลย โอ้ยโอ้ยเกือบมิด ว้ายมิดไปแล้วมิดไปแล้วทีหนึ่ง <laughs> ที่สี่เลยครับผม <laughs> โอเค สาวๆจากบ้านซิลิธีรินนี่สวยจริงๆเลยนะ <laughs> ไหนเพลงอะไร เอ้ย โอ้ย มันได้แต่เพลงที่ เราไม่ค่อยจะได้ด้วยสิ แต่อย่างน้อยก็เวลสี่ จะหลุดไหมวะ เวลสี่ก็ไม่เคยค่อยได้เต้นด้วยสิเพลงเนี้ย ตึ๊ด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  เออ เออคะแนนนำโด่งเลยครับ ไอ้สุดยอดสุดยอด ก็ถือว่า นึกว่าตอนแรกนึกว่าจะเหนื่อยกว่านี้ ก็ยังโอเค เราสามารถเต้นได้เรื่อยๆ สุ่มเพลงสุ่มเพลง เพลงอะไร เพลงอะไร ปึ๊บ โอเค ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้เรากำลังแข่งอยู่กับบ้านกริฟฟินดอร์อยู่นะคะ กริฟฟินดอร์อีกแล้ว บ้านฮับต้องที่หนึ่ง บ้านฮับต้องที่หนึ่งครับ เรื่องเต้นสู้ตาย เราจะไม่ execute เราจะ perfect ทุกปุ่ม อือ ฮึ เฮ้ย เฮ้ยยังไง ยังไง หืมหืมไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ให้นำ ไม่ให้นำ อืม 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 ไม่มีหลุดบ้างเลยเหรอ หลุด หลุดบ้าง หลุดบ้าง มิดบ้าง ทีนึง พี่บ้านกิฟต์มิดทีนึงหน่อย <laughs> มิดให้ทีนึงหน่อยสิ โหย คะแนนเท่ากันหมดเลยอะ แล้วอย่างนี้จะตัดสินยังไงอะ คะแนนมันเท่ากันหมดอะ เอ๋ย <coughs> รีบทำเวลา เราจะต้องรีบทำเวลาหน่อยนะ ได้อะไร เวล3 โอเคค่ะ เฮ้ยเฮ้ยที่สองแล้วที่สองแล้วครับ ยังไง คะแนนไหลคะแนนไหล โอ้โหโอ้โห เออ ที่สามครับ ไปมาราธอนครับ เราจะทำการเต้นมาราธอนนะ 2 ชั่วโมงนี้ผมจะไม่พัก ปื๊ด ปื๊ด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  อีกแล้วเหรอ อีกแล้ว มันเป็นอะไรกับอีเพลงนี้วะ สุ่มได้รอบที่สองอีกแล้วนะ อะไรวะเนี่ย มาโอเคไม่เป็นไร เราพอเต้นได้อยู่มีนิดแค่ไปรอบเดียว ไปกันต่อครับ โอ้ โอ้ย โอ้ย ปวดมือเลยเต้นเพลงเนี้ย <laughs> โอ้ย เฮ้ย ได้ที่สองเหรอ เออเนาะ โอ้ย ปวดมือเลย โคตรเก่งอ่ะเพลงเนี้ย <laughs> เต้นอย่างไรให้เก่ง แบบมันมีตั้งหลายเพลงให้สุ่มอ่ะ วันนั้นไปสุ่มเพลงนั้นได้เพลงเดียวสองครั้งแล้วนะ อะไรอะไร แรกพบเวลสี่เหรอ โอ้ย ไม่เคยเต้นอ่ะ ไม่ได้เต้นนานมากแล้วนะเพลงเวลสี่อ่ะ ค้างนานมาก <laughs> โอเค มา เย้ที่หนึ่งครับผม โอ้ย วู้วู้ ไหนมันชอบสุ่มแบบ สุ่มแปลกๆนานมันทำไมมาได้แต่เพลงแบบ ซ้ำๆก็ไม่รู้นะ มันสุ่มระบบสุ่มอะไรของมันวะ <laughs> เหมือนให้เต้นอยู่แค่ประมาณ3-4เพลงอะทั้งๆที่ก็มีเพลงตั้งเยอะแยะ อืม เฮ้ย มีบอกคะแนนบ้านด้วยตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่70อยู่ เฮ้ย เต้นถือว่าเต้นเร็วอยู่นะเนี่ย เฮ้ย เพลงเวลห้าเวลแรกปะ ครั้งแรก เพราะว่า เพลงนี้ไม่ค่อยได้ซะด้วยสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยที่หนึ่งเว้ย เกรงมาก เกรงว่าวิได้ตั้ง56คะแนนเลยแน่ โอ้ อะไรอีก <laughs> มาอีกแล้ว เพลงไม่ว่า เพลงเดิมเลย เป๊ะเป๊ะทำไมครับ เต้นไม่ได้เหรอครับ Fighting Fighting ครับ Fighting โอ้ย โอ้ ที่สอง30 60เฮ้ย มา400แล้ว ปืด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  Oh my god holy shit ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า โอ้โหโอ้มิดไปแล้วครับ มิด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 อย่างหนักใหญ่หลวง โอ้โห My god เกมแกงอ่ะแม่งเพลง5ดาวมีตั้งเยอะไม่สุ่มมาสุ่มเพลงนี้ โอ้โหโหโหบ้าบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว ไหลไหล ไหล มิสไหลเลย ฮึ ฮึ ฮู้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  ฮู้ ฮู้ โอ้ย บ่ได้บ่ได้ บ้าบ้าที่สุด จะบ้าตาย กลับมาเวล3 จะบ้าตายเพลงมันเหมือนมันสุ่มให้แต่เพลงซ้ำๆอ่ะไม่เข้าใจระบบเกม Perfect ปะ เพิ่งได้เต้นเพลงใหม่เวล3 <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยพลาดหน่อยสิพลาดหน่อยสิครับ มีสักตัวหนึ่งไม่ได้หรอ หืม ขอผมที่หนึ่งได้ไหม <laughs> พาม โอ้โหไม่มีมิดเลยเหรอพี่ 20 40
โหยมีคนมาให้กำลังใจด้วยอ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการ เต้นแข่งเต้นนะ โอ้ my god ก็เป็นการเต้น มาราธอน2ชั่วโมงไม่มีพักเลยนะ <laughs> เป็นอะไรที่ ประสบการณ์แปลกใหม่มากนะคะ ขอบคุณคุณพีมากที่มาเต้นด้วยกันนะ ไม่เกินคาดนะ เพราะว่า เด็กบ้านเรเวนคลอเนี่ยเต้นเก่งกันทุกคนอยู่แล้วนะ เป็น บ้านที่ เต้นเก่งกันมาก คือถ้าเข้าไปในห้องเต้นเนี่ยก็จะเจอแต่บ้านเรเวนคลออยู่ในห้องเต้นกันทั้งนั้นเลยนะคะ ขอแสดงความ ดีใจแล้วก็ยินดีด้วยกับ นี่เราได้ prefect คนใหม่แล้วนะคะ นี่
อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ได้มาแข่งเต้นกันบ้างไหมนะคะ ก็คือเซนโดน <laughs> เกมแกงหนักมากเลย <laughs> แบบว่ารู้สึกว่าการสุ่มเพลงมาแบบ ยังไงดีอะแบบแปลกๆอะเหมือนเราติดอยู่ในวงจรอุบาทอะเรียกอย่างนี้ได้ไหมอะ <laughs> ติดอยู่ในเพลงที่เราไม่สามารถที่จะข้ามไปถึงเวล5ได้สักทีเพราะว่านั่นแหละอย่างที่รู้กันว่าเซนเต้นเพลง เซนเต้นเพลงนั้นไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็นั่นแหละ คือมันเหมือนกับว่ามันล็อกให้เราต้องผ่านไอ้เพลงนี้ไปให้ได้อะ จะหลุดจากวงจรนี้ไปนะ รู้สึกได้ <laughs> แล้วเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เต้นเพลงเวล5ไม่กี่เพลงเองอะ รู้สึกว่าทำร้ายฉันหนักมาก <laughs> เกือบแบบ คืออีกนิดนึงก็จะหวนคืนสู่วานรแล้วนะ จะไปเป็นลิงอยู่ในป่าแล้วเนาะ แล้วเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ก็แชร์ประสบการณ์การเต้นครั้งนี้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเซนไปอ่านแล้วก็จะคอยตอบคอมเมนต์เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจทำคลิปต่อนะคะ แล้วก็ รอติดตามคลิปใหม่ EP หน้าเจอกันค่ะ